สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับสำหรับในที่ในช่องนะครับหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะนั่นแหละนะฮะสำหรับในชุดสรุปก็ยินดีด้วยนะครับเนาะอ่ะสูตรสามตัวนะครับก็ตัดเข้าทั้งบนทั้งล่างเลยนะครับก็เนี่ยนะครับก็จะเป็นใบแนวทางผมนะครับใบแนวทางผมแผ่นจริงๆจะเป็นแบบนี้นะมีแผ่นปลอมด้วยนะนะครับเนาะมีแนวทางแผ่นไม่จริงก็มีนะครับเนาะบ่เขาอย่าว่าว่ากันเด้อนะครับนี่แหละแผ่นจริงๆผมจะเขียนแบบนี้แหละนะครับเนาะอ่ะตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดรับเข้ากลุ่มใดๆนะฮะผมก็ไม่ได้มีขีดส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับในแต่ละกลุ่มนะครับยังไงใครอยากได้แนวทางก็ดูในคลิปได้เลยนะครับเนาะอ่ะนี่แหละเนี่ยของแท้ของจริงต้องเป็นแผ่นแบบนี้ถ้าเป็นแผ่นแบบอื่นนี่ของปลอมนะฮะบ่เขาก็อย่าว่ากันนะเพราะว่าเป็นของปลอม ของจริงต้องเป็นแผ่นสีแบบนี้แหละนะเขียนตัวหนังสือขีดลายๆที่แหละนะครับเนาะตัวหนังสือผมนะครับอ่ะนี่ก็ฝากไว้ด้วยนะครับส่วนนะฮะในล่าสุดนะครับเนาะอ่ะมาดูในสูตรนะสูตรสามตัวในคลิปนี้จะมาดูในสูตรสามตัวแล้วก็สูตรสอง หนึ่ง สอง สองนะครับเนาะอ่ะมาดูสอง หนึ่ง สอง สองกันก่อนนะครับก็จะเป็นใน สูตรอ่ะผลในงวดที่แล้วนะเราพัฒนาออกไปในที่ในห้าศูนย์ ห้าศูนย์สี่สี่สี่ห้า ห้าศูนย์สี่สี่สี่ห้า นะครับสูตรนี้ก็ เนาะสี่ตัวมาหนึ่งตัวหลักหน่วยก็ยังมาเลขเด่น นะครับห้า ศูนย์สี่สี่ สี่ห้าเนาะงวดก่อนหลุดนะถัดมาก็งวดก่อนเข้านะถัดมาก็มาหลุดนะห้าศูนย์ไปออกข้างหน้าเนาะในในสูตรนี้นะครับมาดูในทั้งสองสูตรนะครับเนาะอ่ะเริ่มแรกเลยก็จะเป็นนะครับในสูตร สอง หนึ่งกันก่อนเลยนะฮะก็จะเอาผลในงวดที่แล้ว แล้วก็จะเป็นในที่ในห้า ห้าศูนย์สี่สี่สี่ ห้านะครับ ห้าศูนย์สี่สี่สี่ห้าเนาะอืมเนี่ยเกือบตองสี่แล้วนะ ถ้าจะออกสี่สี่สี่นะยังมีห้ามาอยู่อ่านะครับสำหรับในสูตรสอง หนึ่งนะฮะก็จะนำนะครับในที่ ในหลักหมื่นหลักหมื่นนะครับจะคูณด้วยเลขคงที่เก้า แล้วก็หลักสิบคูณสองนะครับหลักหน่วยก็จะคูณสอง ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ นะครับสี่ สองเป็นแปดนะครับ ห้า สองเป็นสิบ จะบวกกันนะครับก็จะเป็นแปดตรงนี้นะฮะก็เพิ่มแต้มไปเป็นเก้า ได้ในหลักสิบแล้วนะครับส่วนในที่ในหลักหน่วย หลักหน่วยก็จะเป็นนะครับในที่ใน เอาหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้า เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า ก็ห้าเนี่ยนะฮะจะเพิ่มแต้มไปหนึ่งแต้มเป็นหกลดแต้มมาเป็นสี่แล้วก็สาม ได้แล้วนะฮะสำหรับในสูตรสอง หนึ่งนะก็หลักสิบ หลักสิบเป็นแปดกับเก้าหลักหน่วยสาม สี่ ห้านะครับ แปด เก้านะครับแล้วก็สาม สี่ ห้า หก อ่ะนี่แหละนะครับสูตรแรก ต่อไปนะครับก็เป็นในสูตรที่สองนะสูตรสอง สองนะสอง หนึ่งก็มีสอง หนึ่งก็ต้องมีสอง สองนะฮะก็เอาผลในงวดที่แล้วมาทั้งหกตัวแล้วก็จะเป็นในที่ในห้าศูนย์ ห้า ศูนย์ สี่ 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 ห้า ห้า ศูนย์ สี่ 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 ห้านะครับหาในหลักสิบนะฮะหาในหลักสิบเราก็จะนำนะฮะในที่ในหลักแสนนะครับคูณด้วยเลขคงที่แปด นะครับหลักหมื่นคูณเก้านะครับแล้วก็หลักหน่วยคูณด้วยสาม ห้า แปดเป็นสี่สิบนะฮะศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์ ห้า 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 สามเป็นสิบห้านะครับก็จับปลูกกันนะครับห้าเนาะเพิ่มแต้มไปก็จะเป็นหก นะครับเด่นห้าเด่นหกนะในหลักสิบส่วนนะครับในที่ในหลักหน่วย หลักหน่วยนี่ก็จะนำนะครับในหลักแสนนะครับคูณด้วยสาม หลักพันคูณด้วยเจ็ดหลักหน่วยก็จะคูณด้วยแปดนะครับ ห้า สามเป็นสิบห้านะครับสี่คูณเจ็ด สี่ เจ็ดเป็น สี่คูณเจ็ดนะฮะ สี่ เจ็ดเป็นยี่สิบแปดนะครับแล้วก็แปด ห้า สี่สิบจับบวกกันตรงนี้ก็จะเป็นสาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะลดแต้ม หลักสิบนะฮะหลักหน่วย ในสูตรสอง สองนะฮะอืม งวดก่อนเข้านะงวดที่แล้วหลุดนะครับหลักสิบเป็นในที่ในห้ากับหกนะในหลักหน่วยเป็นสาม สอง หนึ่ง ศูนย์นะครับอ่ะผ่านไปแล้วสองสูตรเนาะ ก็มีชนกันไหมนะครับในงวดนี้ งวดที่แล้วมันชนกันในแปดไม่มาแปดนะเนี่ย ถ้ามันชนกันตัวเดียวนี่ตัดทิ้งไปเลยนะฮะ แล้วล่าสุดชนกันไหมเนี่ยอ่าล่าสุดชนกันในที่ในสามตัดตัดสามไปเลยก็ได้เนาะเนี่ย เหลือเด่นเนี่ยในชุดเนี้ยเหลือแต่นำมาจับคู่นะ หลังๆเนี่ยมันหลักหน่วยมันชนกันมันไม่ค่อยจะออกนะฮะ ต่อไปมาดูในสูตรสามตัวนะครับ สูตรสามตัวสูตร ห้า สองนะฮะอ่าสูตรนี้ก็เคยเข้าสามตัวนะ เนี่ยเคยเข้าตรงๆหนึ่งหกศูนย์นะครับ แล้วก็มาตัดหนึ่งห้า อืมนะเกือบสามตัวแล้วเนาะ เป็นแปดเป็นเก้านะถ้าเป็นเป็นห้านี่สามตัวเลยนะฮะก็ผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ สี่ ห้าเนาะก็ตัดเข้าบนเข้าล่างนะฮะตัดสี่ สี่นะก็ห้า สี่ นะ มาดูในล่าสุดนะฮะสำหรับในสูตรนี้ ว่าจะถูกอีกไหมนะฮะจะเข้าอีกหรือเปล่านะครับหาในหลัก เอาผลในงวดที่แล้วมานะครับ ห้า ศูนย์ สี่ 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 ห้า ห้า ศูนย์ สี่ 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 ห้าเนาะสี่ ห้าออกบ่อยนะเพิ่งออกไปนี่แหละนะครับ สี่ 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 ห้า อ่านะฮะก็หาในที่หลักร้อยนะครับหาหลักร้อยนี่เราก็จะนำในที่ในหลัก พันนะครับคูณด้วยเลขคงที่เก้าหลักร้อยคูณแปดนะครับหลักสิบก็จะคูณด้วยแปด สี่ เก้านะฮะสี่คูณ สี่ เก้าเป็นสามสิบหกนะครับสี่คูณแปด สี่ แปดเป็นสามสิบสองนะสี่ แปดเป็นสามสิบสองนะครับจับหัวกันก็จะเป็นในที่ในศูนย์ เพิ่มแต้มไปก็จะเป็นหนึ่ง นะครับส่วนในที่ในหลักสิบเนี่ยก็จะนำในหลักแสนคูณห้า หมื่นคูณสองนะครับพันคูณสองกับสาม หลักร้อยคูณแปดนะครับหลักสิบก็จะคูณห้า นะฮะก็ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้า ศูนย์คูณอะไรได้ศูนย์นะครับสี่ สองเป็นแปด สี่ สาม เป็นสิบสอง สี่คูณแปดเป็นสามสิบสอง สี่ ห้า ยี่สิบจับบวกกันนะครับแปดบวกกันกับสองเป็นศูนย์เหลือห้าบวกกันกับสองนะครับ ก็จะได้เจ็ดนะฮะลดแต้ม เป็นหก ส่วนในหลักหน่วยนะครับก็จะนำในที่ในหลักแสนนะครับแล้วก็หลักร้อยคูณสองกับห้าหลักสิบคูณห้า หลักหน่วยคูณห้าแล้วก็ดึงลงมานะครับก็จะเป็นห้า ห้า เก้าเป็นสี่สิบห้านะครับสี่ สองเป็นแปดนะสี่ ห้า ยี่สิบ สี่ ห้า ยี่สิบ ห้า ห้าเป็นยี่สิบห้าหลักหน่วยดึงลงมา ห้าบวกห้าเป็นสิบเหลือห้าบวกกันกับแปดเป็นสิบสามเพิ่มแต้มไปเป็นสี่นะ นะครับก็ในหลักร้อยนะครับเป็นศูนย์กับหนึ่ง หลักสิบเป็นหกกับเจ็ดนะฮะหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในสามกับสี่ หลักหน่วยตัวเดิมเลยนะเนี่ยสองงวดติดๆเลย อ่ะสูตรนี้เลยนะฮะงวดที่แล้วก็ตัดเข้านะรอบนี้จะตัดเข้าอีกไหมนะฮะหรือจะมาสามตรงๆเลยนะครับก็ติดไว้นะฮะติดไว้น้อยๆพอได้ลุ้นแล้วกันนะครับหรือถ้าจับไม่เป็นอะไรยังไงเดี๋ยวมีชุดสรุปให้ได้ดูในคลิปถัดไปแล้วกันหรือใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับเนาะ มีสองงวดติดๆที่มันให้มาเหมือนกันไหมมันก็มีนะ สองติดติดถ้ามันมาแล้วมันน่าจะมาอีกอ่ะสามกับสี่อีกเลยเนาะเออนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวรอชุดถัดไปในคลิปชุดสรุปแล้วกันนะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ